ข่าวด่วนครับทุกคน ตอนนี้นะครับอุ้มอิ้มก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ บ้านแพงโกสุมพิสัยนะครับ จังหวัดมหาสารคาม มาถึงด้วยความปลอดภัยครับทุกคน แล้วก็เนี่ยฝนตกจนได้นะครับทุกคน อุ้ยแต่ว่าทุกคนดูนั่นสิ โอ้โห แสงสว่างมาแล้ว คาดว่าไม่ตกแน่นอนครับวันนี้นะครับอุ้มอิ้มฟันธงเลยว่าเนี่ยมันเป็นแบบว่าทิ้งท้ายเฉยๆ แต่ว่า เห็นไหมครับทุกคนอย่าเล่นกับอุ๋งอิงนะคายอ้ออุ๋งอิงนะ ปังจริงอะไรจริงเห็นไหมท้องฟ้าเริ่มเปิดแล้วพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่กำลังจะเดินทางมานะครับ รีบๆเลยเห็นไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยเห็นไหม แสงสว่างมาแล้วครับทุกคนกำลังจะมุ่งตรงสู่บ้านแพงนะครับ แสงสว่างเนี่ย โอ้โห ทุกคนนะครับ เดี๋ยวมิ้นจะพาไปดูหน้างานเนาะบรรยากาศว่า เป็นยังไงบ้าง จริงๆวันนี้ต้องหารองเท้าบูทแล้วนะ เดี๋ยวต้องหาร้านทุกอย่าง ยี่สิบ ก่อนอุ้มอิ้มจะไปหารองเท้าบูท แล้วแหละนะครับ คาดว่าจะต้องเป็นรองเท้าบูทเท่านั้นแล้ว นะครับทุกคน อ่ะ เดี๋ยว นะครับ ซี เจ มันมีไหมฮึ เห็นไหมเสียงตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาแต่ไกลเลย เสียงตึ๊บตึ๊บตึ๊บมาแต่ไกลเลยนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะออกมา หาซื้อนะครับ รองเท้าบูทดีกว่า แต่ว่ายังไม่ได้ลงไปหรอกครับทุกคน พี่พีทบอกอุ้มอิ้มเข้ามาแต่ว่า เราเกรงใจ เราไม่กล้าเข้าไปโดมเดี๋ยวนะครับ ในทางเข้า หาทางเข้าก่อน ตอนตอนนี้ต้องการรองเท้าบูทแบบด่วนๆอ๋อไม่ใช่ นี่นะครับทุกคนถึงแล้วบ้านแพงนี่ เห็นรูปน้องอุงอิงไหมครับนั่นใหญ่มากเลยนะ ถึงแล้วนี่ รูปอุงอิง นู่นนะครับ เจอไหมรูปอุงอิงนี่เลย โอ้ตรงนี้มันก็เลี้ยวได้นี่ทุกคนแต่มิมไปกลับรถสักไกลเลยนี่นะครับ อุงอิงเจอแล้ว อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะ ไปกันต่อว่าจะเป็นยังไงบ้าง หน้างาน ได้ยินแต่เสียงรถแห่นะครับ ตึมตั้มตึมตั้มเลย นี่นะครับทุกคน โอ้โห เนี่ยคือดูคนมาสินะครับ ก็ขอให้วันนี้เนาะฝนฟ้าอากาศแบบ รอดปลอดภัยนะครับทุกคนขอให้ฝนฟ้าไม่ตกเนาะ แต่ว่าฟ้าเนี่ย สว่างแล้วนะ อันนี้เขามีอันนี้ รถประกาศ จังหวัดรอบมหาสารคามไม่ใช่ร้อยเอ็ดนู่นทุกคนสว่างแล้วไม่ตกหรอกนี่ เอาเสียงอุ๋งอิงกำลังร้องเพลงอยู่ เดี๋ยวอิมต้องหารองเท้าบูทก่อนครับทุกคน อ๋อ มันเป็นเสียง เขาเป็นเสียงอุ๋งอิ๋งที่กำลังอ่า ร้องเพลงอยู่ เดี๋ยวถามแม่ก่อน แม่ครับ แม่ครับ มีรองเท้าบูทไหมครับ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวอิมจะไปหาซื้อ เอ่อ รองเท้าบูท ก่อนนะครับ ทุกคนต้องใส่รองเท้าบูทแล้วแหละ อันนี้อยู่ใกล้ๆบ้านพ่อโจเลยนะครับทุกคน นะครับ โอเค หารองเท้าบูทก่อนนะครับทุกคน อยู่ตรงไหนเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปหานะครับ ทุกคนจ๋า อ่า รองเท้าบูทอยู่ตรงไหนครับ <laughs> นี่นะครับทุกคนต้องใช้ รองเท้าบูทเท่านั้นนะครับ วันนี้คาดว่าน่าจะมีขี้ตมแน่นอน
ใช่เบอร์ไหนล่ะคะ
อ่า
เบอร์
สามสิบเก้ามีป่ะครับแม่
สามสิบเก้าต้องเบอร์สิบเนาะ
ครับ
ไปไหนยาย
แล้วว่าเราใช้สามสิบเก้า
สวัสดีครับ
สามสิบเก้าประมาณเบอร์
แม่นบ่แม่อันนี้หรือสี่สิบเอ็ดของผม
เบอร์สิบเบอร์สิบ ไม่ถอดลองได้ลูก
ครับถอดลองก็ได้ครับ
ถอดลองได้
อันนี้ยัง
อันนี้อันนี้เบอร์สิบ เบอร์สิบหัดใส่ถอดลองได้
ครับ
ลองดูเบอร์สิบ
สิบกับสิบเพิง
โอเคครับลองอันนี้น่าจะน้อยไปนะครับแม่
น้อยติลูก
รอแต่เอาสิบเพิง
ถ้าน้อยก็เอาสิบ
โอ้ได้อยู่แม่
แน่นไหม
พอดีเลย
เออนั่นแหละสวยด้วย
นี่เลยเราจะใส่แบบนี้นะครับไปดู
จ้ะ ร้อยแปดสิบบาท
โอเค
แต่เอามาไว้อีก
ขายดีนะ
คนซื้อหลายป่ะแม่
ล่มทั้ง
เออ แมนตั้งหมตั้งอีหยังอ่ะเดี๋ยวยายเดี๋ยวเอาใส่ให้
นี่นะครับ
ใส่ถุง
ใส่ไปเลยก็ได้ครับแม่
ได้เลยดิโอเคค่ะ
ครับ
รองเท้าแล้วใส่ถุง
ครับอันนี้ฝากใส่ถุงหน่อยก็ได้ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ นี่นะครับทุกคนวิมก็ ใส่เป็นรองเท้าบรูซแบบนี้เลย อืม นี่นะครับ ว้าว <laughs> ได้แล้วนะครับรองเท้าบูท แต่ว่ามันต้องใส่ขับรถก่อนนะแม่เนาะเดี๋ยว ถอดก่อน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ได้รองเท้าบูทเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่บ้านแพงนะครับ ขอบคุณครับ โอ้โหตอนนี้คือพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี โอ้ทุกคนดูคนก็ทยอยมาแล้วก็ฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับทุกคน อ่ะ ปังมากนะครับวันนี้ <laughs> เดี๋ยวขอเปลี่ยนรองเท้าก่อน นะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคน
ละแปดสิบบาทค่ะ ผืนละแปดสิบบาท เป็นสาดน้ำมันค่ะ สองเมตรคูณสองเมตร
อุ๊ย โอเคนะครับทุกคนน่าจะต้องเป็นใส่บูททุกคนแล้วแหละโอเคถึงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับทุกคนโอ้ยใส่รองเท้าบูทนี่มันก็ขับง่ายดีนะครับ โอเค โห ทุกคนเห็นไหมอุ้มอิ้มก็เตรียมความพร้อมนะครับ ในการใส่เกียร์ <laughs> ใส่รองเท้าบูท เออก็ขับรถได้โอเคเลยสบายสบาย โอ้โหทุกคนปังมาก <laughs> ได้รองเท้าบูทมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับอุ้มอิ้มข่าวกระแส นะครับทุกคน อ่ะพร้อมนะครับวันนี้ พร้อมมากกับการไปชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี้ตอนนี้อุ้มอิ้มก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่เลย สนามกีฬากลางนะครับ นี่นะครับทุกคนโอ้โหดูรถสิ เรียงรายมากๆเลยนะครับอ่ะไม่ได้คาดเข็มขัดอีกนะครับ โหทุกคนดูบรรยากาศนะครับวันนี้คาดว่า นะครับโอ้นี่รถอุ๋งอิ๋งนี่ ใช่ไหม โอ้โหพ่อพ่อแม่แม่ดูสิครับ น้ำอย่างนี้เลยเดี๋ยวนะ โอ้โหพ่อค้าแม่ขายวันนี้เยอะมากนะครับดูสิ ทุกคนอุ้มอิ้มคิดว่านะฝนเดี๋ยวก็คงจะมีการหยุดแล้วแหละนะครับ คาดว่าหยุดแล้วเดี๋ยวต้องไปหาที่จอดรถก่อน นะครับทุกคนโอ้โห โอ้ย โอ้ย my god เดี๋ยวนะครับน่าจะ หยุดแหละฝนนะครับโอ้โหทุกคนดูเวทีสวยมาก เวทีโคตรสวยเลย เวทีโคตรสวยเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราจะวนมาอีกรอบเนาะ อ่ะเดี๋ยวอุ้มอิ้มนะครับจะนะครับไปหาที่จอดเดี๋ยวก่อน อ่ะนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะ ไปจอดหน้ารถคันนี้ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวอุ้มอิ้มจะพาทุกคนเข้าไปชม ด้านในนะครับว่า จะเป็นยังไง โอ้โหตอนนี้รถเป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเราลองไปที่โดมก่อน นะครับเดี๋ยวไปส่องที่โดมก่อนว่า จะเป็นยังไงบ้างแต่ว่าตอนนี้ท้องฟ้านะครับทุกคนเริ่มปลอดโปร่งละ ตอนนี้คาดว่าท้องฟ้านะครับตอนนี้อุงอิงอุ้มไม่แน่ใจว่าน้องอยู่ที่ไหนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปส่องที่โดมก่อนนะครับ ว้าว หยุดแล้วเนี่ยอันนี้คือหยุดแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือหยุดแล้วนะครับโอ้โห โอ้โหนั่นไงโดมสาวน้อยนะครับ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอุ๋งอิงน่าจะอยู่ที่โดมนี้แหละ เขาก็มีรถแบบว่าติดประกาศแบบนี้ครับทุกคน เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตอนนี้ทุกคนดูท้องฟ้านะครับสว่างแล้วนะครับก็น่าจะแบบ ตกแค่นี้แหละเออนะครับ เดี๋ยวอิมจะไปจอดในโดมสักแป๊บนึงก่อนเนาะทุกคนแล้วค่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่โดมสาวน้อยเดี๋ยวรถเยอะหรือเปล่าไม่รู้ โอ้โห อาณาจักร พ่อโจนะครับดูดิ แล้วจะมีที่จอดหรือเปล่าสำหรับเรา โอ้โหทุกคนดูบรรยากาศนะครับอ่ะ น่าจะไม่มีที่จอดละแน่นไปหมดเลยนะครับดู โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวมิ่มข่าวกระแสขอตัว กลับรถสักครู่ เดี๋ยวไปเจอกันหน้างานนะครับเดี๋ยวมิ่มจะไปถ่ายหน้างานให้ทุกคนชมนะครับ